ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของกวนผู้การเมืองชลกับปมเงินเรียกไถเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทจากเครือข่ายของเว็บพนันออนไลน์ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตามที่เรานำเสนอไปครับเฮียชูครับซึ่งเป็นเจ้าพ่อจอมแฉครับออกมาบอกว่าอ๋อเนี่ยนะมันก็คือเกมนะในการศึกชิงตำแหน่งผบตรที่กำลังจะเปลี่ยนถ่ายคนใหม่ที่จะเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันในการทำผลงานระหว่างรองโจ๊กกับรองต่อใช่ไหมครับเมื่อวานนี้ครับนักข่าวนะครับมีโอกาสได้เจอผบตรคนปัจจุบันก็เลยเอาไมค์จ่อปากถามท่านว่าจริงไหมผบตรครับก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับท่านบอกแบบนี้ครับบอกว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดพิงพูดพาดพิงถึงประเด็นนี้เองนะครับนะบอกว่าท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามความเป็นจริง
เรื่องที่ผมไม่ไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่ว่า
คุณชูวิทย์มีหลักฐานไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งหน้าที่ของตำรวจเนี่ยก็ต้องทำความจริงให้มันปรากฏว่าไปตามพยานหลักฐาน
เรื่องคดีของชลบุรีเนี่ย เราก็ต้องทำ ผมได้กำชับท่านรองสุรเชษฐ์แล้วว่า
นะครับ นี่ แล้วก็พาดพิงถึงตำรวจระดับสูงกว่าระดับผู้การด้วยที่เข้ามามีเอี่ยวอยู่ฉากหลังอะไรแบบนี้ผบตรยืนยันครับบอกว่าณตอนนี้ยังไม่พบหลักฐานนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปบอกว่าให้สื่อมวลชนไปถามคุณชูวิทย์ด้วยว่าไอ้สิ่งที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเนี่ย
มีความคืบ
ขอดูหลักฐานหน่อย
ตอนก็
มันมีหลักฐานมันมีน้ำหนักพอไหม
ชี้แจงประชาชน
ส่วนตัวท่านผบตรบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของการ ที่จะ
ผมยังไม่ได้
เร่งกันสร้างผลงานนะครับเพื่อจะช่วงชิงตำแหน่งผบตรคนต่อไปที่จะมารับหน้าที่ต่อจากท่าน เอาตรงๆเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์เขาก็ชี้เป้าว่าสองคนที่เป็นตัวเต็งเต็งจ๋าที่จะเข้าวินในการเป็นผบตรก็คือรองโจ๊กกับรองต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลถูกไหมครับกับพลตำรวจเอก รองโจ๊กนะครับ
สุรเชษฐ์หักพาน
สุรเชษฐ์หักพานขอบคุณมากครับคุณหนูฮะซึ่งเรื่องนี้เองนะครับทางด้านผบตรบอกว่ามันเป็นเรื่องของผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาร้องเรียนนะครับมาแจ้งความที่สภ.คูคตเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการมา แจ้งความดำเนินคดีมาร้องขอความช่วยเหลือแล้วมาแจ้งความกับตำรวจสภ.คูคตเพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องทำทำไปตามพยานหลักฐานขยายความดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยก็มีการมอบหมายนะครับคดีนี้หัวหน้าชุดการทำงานแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผบตรเนี่ยกำกับดูแลรับผิดชอบขยายผลในเรื่องนี้และที่สำคัญท่านผบตรบอกนะครับบอกว่ากำชับรองโจ๊กไปแล้วว่าทุกอย่างแม้ว่าคนที่ก่อเหตุนะครับที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยจะเป็นตำรวจระดับสูงถึงผู้การจังหวัดชลบุรีแล้วก็มีนายตำรวจอีกหลายต่อหลายนายแต่ต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมากำชับรองโจ๊กไว้เบื้องต้นนะครับผบตรบอกว่ากวนของผู้การเมืองชลนั้นเข้าข่ายก็คือหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และความผิดเรื่องของพรบอุ้มหายลองฟังกันดูฮะ
เรื่องที่ผมไม่ไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่ว่าเรื่องคดีของชลบุรีเนี่ย เราก็ต้องทำตรงไปตรงมาซึ่งผมได้กำชับท่านรองสุรเชษฐ์แล้วว่าคดีนี้ เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจและเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ เข้าข่ายเรื่องผิดในตำแหน่งหน้าที่ด้วยนะครับต่างๆเนี่ยเราก็ต้องทำให้มัน ตรงไปตรงมาและโปร่งใสที่สุดนะครับแล้วก็เมื่อมีความคืบหน้าในแต่ขั้นตอนก็ให้ สัมภาษณ์หรือชี้แจงประชาชนได้เลยนะครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับท่านผู้ชมครับประเด็นที่ทางตำรวจมีการแต่งตั้งพลตำรวจตรีธนาวุฒิจงจิระครับนะผู้บังคับการกฎหมายและคดีตำรวจ ภูธรภาคที่สองรักษาราชการแทนผู้การจังหวัดชลบุรีนะครับคือตอนนี้สังคมก็ตั้งข้อสังเกตกันตั้งข้อสงสัยกันว่าเอ๊ะ การแต่งตั้งครั้งนี้มารักษาราชการแทนเนี่ยมันเหมาะสมเหรอ เพราะที่ผ่านมาครับพลตำรวจตรีธนาวุฒิเนี่ยเป็นหนึ่งในตำรวจที่ถูกพลตำรวจตรีกิตธเนศนะอดีตผู้การเมืองชลคนที่แล้วเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีในข้อหากลั่นแกล้งให้ได้รับโทษในคดีเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาในภูวิลล่าที่พัทยาชลบุรีปีหกห้าคือชลบุรีเนี่ย
นะครับแล้วก็ติดตาม
มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็การเปลี่ยนผู้การเนี่ยในชลบุรีใครจะเชื่อว่าปีหนึ่งเปลี่ยนกันสองครั้งเลย
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาว่าปัญหามี
เรื่องนี้ผบตรบอกแบบนี้ครับบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่สองนะเป็นคนชงเรื่องมาให้เสนอรายชื่อมาให้
อาชญากรรมอะไรตรง ใดบ้างจะได้ติดตามแล้วก็ กำชับกำชับที่ให้เร่งรัด
ส่วนตัวท่านก็มองว่ามันเป็นคนละส่วนกันนะมันต้องแยกออกจากกันไม่เกิดความเสียหายหรอกให้ทำงานไประยะหนึ่งก่อนนะครับซึ่งทางผบตรและทางตำรวจก็เฝ้าจับตามองอยู่ถ้าเกิดว่าทำงานผิดพลาดหรือทำงานบกพร่องอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็สามารถพิจารณาและโยกย้ายในภายหลังได้ผบตรว่าอย่างนั้นในขณะเดียวกันครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรครับท่านบอกกับเรานะครับบอกว่าหนึ่งในผู้ต้องหาที่ออกหมายจับไปนะครับก็คือบอยบอยพัทยา
คดีต่าง
อืม
หรือเสี่ยบอยที่หลายๆคนรู้จักกันมีเงินเป็นพันๆล้านเป็นหมื่นๆล้านแบบนี้
คือในการสอบปากคำในครั้งแรกเนี่ยก็ต้องสอบปากคำในฐานะพยานนะครับแต่ว่า
รองโจ๊กบอกว่าบอยติดต่อมาหาชุดทำงานนะ
ก็ฝากถึงพยานว่า
เสนอเงื่อนไขมาบอกว่าถ้าเกิดว่ามามอบตัวเพราะตอนนี้บอยอยู่ต่างประเทศถูกไหมครับ
เมื่อให้การในฐานะพยานแล้วนะครับถ้าท่านให้การที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
ถ้ามามอบตัวแล้วเนี่ยตัวบอยเองต้องได้รับประกันตัวเพราะฉะนั้นรองโจ๊กบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาต่อรองครับไม่รับเงื่อนไขนี้
ภายหลัง อาจจะมีหลักฐานให้การเท็จนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนความเชื่อมโยงเหมือนที่ได้เรียนนะครับว่าเรามีความเชื่อมโยงหลายคนแล้วแต่เพียงแต่ว่ายังไม่พบนะ
นะครับส่วนกรณีที่บอยพัทยาหรือว่าเสี่ยบอยนะฮะในเมื่อรองโจ๊กบอกแล้วว่าไม่ให้ประกันตัวอยู่แล้วคุณจะมามอบตัว
ต้องขอเวลาอีกสักนิดนะครับ มีการโอนเงินนะครับนะ จำนวนทั้งหมดนะครับไปสู่
กลับเข้าไทยมามอบตัวหรือคุณจะหนีไม่มอบตัวอันนี้มันเรื่องของคุณ
บุคคลนะฮะที่ รับซื้อพระนะครับ
รองโจ๊กบอกต่อนะครับบอกว่าณปัจจุบันบอยยังอยู่ต่างประเทศอยู่ใช่ไหมครับล่าสุดก็ประสานไปที่กองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อขอหมายแดงระหว่างไล่ล่าตัวผู้ต้องหาพลเรือนอีกสามคนนะครับคือตอนนี้ท่านผู้ชมก็มีทั้งหมดสิบสามรายแบ่งออกเป็นแปดบวกสองบวกสาม
นะ ก็ทราบชื่อรายละเอียด
แปดคือใครแปดคือตำรวจภาคสอง สองคือตำรวจไซเบอร์และสามคือพลเรือนเมื่อวานนี้รองโจ๊กขยายต่อครับบอกว่าได้มีการสอบสวนสอบปากคำไปแล้วนะครับกับนายตำรวจทั้งหลายเนี่ยเกินครึ่งรับสารภาพแล้วแล้วเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมกับตำรวจนะอีกประมาณสัก สี่ ห้านายแล้วก็อาจจะมีพลเรือนด้วยรองโจ๊กบอกแบบนี้ครับจากการตรวจสอบตัวเงินยี่สิบแปดล้านบาทนะครับที่มีการตบทรัพย์กันรีดไถเงินกันนะครับเป้เงินยี่สิบแปดล้านจำได้ใช่ไหมเป้ก็โทรกลับไปที่ที่เมียนมาบอกว่าให้เอาตังค์มาให้แล้วก็มีนอมินีอีกสามคนมีเป็นผู้หญิงด้วยเอาเงินยี่สิบแปดล้านใส่กระเป๋าเดินทางสีชมพูมาแล้วให้ไปรับกันที่วัดที่จังหวัดเชียงรายแบบนี้นะครับและสืบไปสืบมามีการเอาเงินเข้าธนาคารนะเงินสดนะท่านผู้ชมครับให้กับทางด้านบัญชีม้าห้าบัญชีแล้วก็มีการโอนเงินไป รองโจ๊กบอกว่าเงินตรงนี้สืบทราบมาว่าโอนให้กับเซียนพระคนหนึ่งซึ่งตำรวจเองก็มีการประสานให้เซียนพระคนนี้ให้ปากคำแล้วในฐานะพยานนะครับแล้วก็ฝากถึงพยานด้วยนะครับบอกว่าในเมื่อเรียกมาสอบปากคำในฐานะพยานบุคคลนั้นก็คือเซียนพระคนนี้ห้ามพูดเท็จนะถ้าคุณให้การเท็จอันนี้คุณมีความผิดและนอกจากนี้แล้วครับตัวท่านเองยังยืนยันนะครับว่าหลักฐานทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกันหลายต่อหลายส่วนเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอรวบรวมพยานหลักฐานและขอใช้เวลาทุกอย่างจะแน่นหนามากยิ่งขึ้นฟังรองโจ๊กดูฮะ
มีการโอนเงินนะครับนะจำนวนทั้งหมดนะครับไปสู่ บุคคลนะฮะที่รับซื้อขายพระนะครับนะก็ทราบชื่อรายละเอียดหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบปากคำนะครับคือในการสอบปากคำในขั้นแรกเนี่ยก็ต้องสอบปากคำในฐานะพยานนะฮะแต่ว่าก็ฝากถึงพยานว่าเมื่อให้การในฐานะพยานแล้วนะครับนะถ้าท่านให้การที่ไม่ตรงต่อความเป็นจริงภายหลังอาจจะมีความผิดฐานให้การเท็จนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนความเชื่อมโยงเนี่ยเหมือนที่ได้เรียนนะครับว่าเรามีความเชื่อมโยงหลายส่วนแล้วแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ครบนะต้องขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ซึ่งหลังจากรองโจ๊กออกมาบอกเรื่องนี้ไม่ไม่นานนักนะฮะทางสมาคมพนักงานสอบสวนสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตครับต้อมนครสวรรค์กฤษดาไทยสำราญเซียนพระชื่อดังพร้อมกับผู้ติดตามมาพบคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีครับเพื่อให้การในฐานะพยานเนื่องจากว่าในต้อมกับนายบอยเนี่ยเป็นเพื่อนกันและบอยมักจะมีการไปเช่าพระกับในต้อมเสมอส่วนเงิน ยี่สิบแปด ล้านบาทที่พนักงานสอบสวนพบความเชื่อมโยงระหว่างทั้งสองคนก็มีรายงานบอกว่าเป็นเพราะว่าในบอยเนี่ยทำการเช่าพระเครื่องกับในต้อมรวมไปถึงเครื่องรางของขลังต่างๆอีกทั้งอาจจะมีเงินจำนวนมากกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทแล้วก็ยังมีอีกหลายยอดทำให้วันนี้พนักงานสอบสวนจึงเรียกต้อมเซียนพระชื่อดังเนี่ยมาสอบถามในหลายๆประเด็นแต่ว่าอย่างไรก็ตามยังไม่ปรากฏข้อมูลว่าในต้อมเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการรีดเงินในเป้กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทหรือไม่ ผู้สื่อข่าวก็ได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าระหว่างการสอบปากคำในต้อมเนี่ยนะฮะ ได้ออกมาขอเข้าห้องน้ำ ก็ทำให้สื่อมวลชนถามว่าเฮ้ยเกี่ยวข้องกับเงิน ยี่สิบแปด ล้านบาทหรือเปล่าต้อมมาตอบสั้นๆว่าไม่เกี่ยวข้องครับขอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะครับ นักข่าวก็ถามไปอีกว่ารู้จักกับบอยหรือเปล่าต้อมก็บอกว่ารู้จักครับเป็นเพื่อนกันครับ แต่ไม่รู้ว่าเงินที่นายบอยเอามาเช่าพระน่ะมีที่มาที่ไปยังไงหรือเชื่อมโยงกับการรีดทรัพย์หรือเปล่านี่ผมไม่รู้ครับอ่าลองฟังช็อตนี้ดูช็อตนี้ดู
แปดล้านที่
ผมขอให้ขอให้ปากคำดีกว่าครับ
อยู่ที่พี่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับขอให้ปากคำดีกว่านะครับเพราะว่า
เงินยี่สิบแปดล้านไม่ ก็คือปฏิเสธไม่ได้รับเงินใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นเซียนพระครับไม่ได้
มีการไปเราทำหน้าที่อะไรคะไหมคะ
ผมผมขายพระเครื่องครับ
พี่รู้จักกับบอยไหม
ผมขายพระเครื่อง
พี่รู้จักกับบอยไหม
เราเราเราทำหน้าที่อะไรที่เรารับเงิน
ผมขายพระเครื่องพี่
พี่พี่แล้วพี่รู้จักกับบอยไหมคะ
นี่ตอนที่ไปให้ปากคำแล้วแวะเข้าห้องน้ำใช่ไหมออกมาเข้าห้องน้ำแล้วโดนนักข่าวกลุ่มถามเลยนะฮะเมื่อวานนี้นักข่าวช่องแปดไปคุยกับหนึ่งในตำรวจที่ถูกแจ้งข้อหารีดทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทก็คือพันตำรวจโทเสถียรรัชพงษ์ไทยรองผู้กำกับการสภ.หนองขามครับท่านเปิดใจบอกว่าเฮ้ยผมไม่เกี่ยวข้อง เนี่ยโดนข้อหาโดยไม่ได้รับความยุติธรรม ผมไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาเลยเพราะพฤติการของผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหานั้นเลยผมปฏิเสธนะผมไม่ได้กระทำความผิดส่วนที่ผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องให้ทีมสอบสวนนะเป็นฝ่ายชี้แจงตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมเสียใจมากยืนยันในความบริสุทธิ์ทุกอย่าง โดยก็ชี้แจงว่าที่มีภาพปรากฏเป็นหนึ่งในชุดที่ไปควบคุมตัวในเป้แล้วก็หลักฐานที่ไปกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี เพราะผมปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าไปรับรู้เรื่องการรีดทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทแต่อย่างใด จึงเรียกร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนให้กับตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ยังยาวเป็นซีรีส์ต่อนะคะเรื่องนี้